จ๋า
หนูจะไปไหนนะจ๊ะ
ดีจานดีจาน
อ๋อขี่ยานแล้วหนูจะไปขี่ยานไปดูอะไรคะลูก
เยี่ยมนางเยี่ยมนางเยี่ยมนก
อ๋อกล้วยเล็บมือนางกล้วยเล็บมือนางเป็นอะไร
หน่อย
หักเหรออ๋อไปดูเรื่องไปดูไปดูอ้ามก่อนอ้ามข้าว อ้ามไปเราไปดูกล้วยเล็บมือนางหักกัน เล็บมือนางหักเหรอไหนกล้วยเล็บมือนางหัก
ดี
โอ้โหเหรอก็ไปดูสิ กล้วยเล็บมือนางหักเนี่ย
ต้องอ่านต้องอยากจะแบบ
อะไรเหรอ
ดังดัง ดัง
จริงๆดูด้วย
ด้วยด้วย
นั่งด้วย กวาง
ใช่
หมาจัด
น้องแมว
ด็อกคือ
หมา
หมา หมาป่า บีเบิร์ด
ลูก
นก
มาเนียง
ไหนชมาเนียงอยู่ตรงนั้นเหรอ นี่ชมอะไรชม ชมอะไร
ไม่อยาก
เปรี้ยว เปรี้ยว ก็มา นี่ต้นอะไรลูก
บายบาย
อ๋อกอไผ่ กอไผ่ นี่ใช่ด้วยปะ อะไรลูก ใบไผ่
เล่นมานาง
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงเล็บมือนางกล้วยเล็บมือนาง ไปใกล้ๆเลยนะ
ด้วย จุบจุบด้วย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  ด้วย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 
นี่ไงเล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนางเล็บมือนางเป็นไรลูก เล็บมือนางเป็นไร
จุบนางอ่ะ
อ๋อกล้วยเล็บมือนางหักเลยเหรอ
บายบายบายแล้วบายบาย
บายบายจุ๊บบายกล้วยเล็บมือนางหน่อยอ๋อ ไปต่อ กล้วยเล็บมือนางหักนู่นแม่มาแล้วอ้ำข้าวก่อน อ้ำโอ้เก่งจังเลย จันเจ้าเก่งจัง อ้ำสองคำโอ้โห ไป นี่อะไรบานาน่า
ด้วย
กล้วยเหมือนกัน ชิวเราไปดูสวนสัตว์จันเจ้ากันอีก ไอ้ สัตว์ ไหนเอ่ย อู้นี่ F fish F fish อะไรลูก F fish อะไร F fish อะไร ปลา ปลา ชุบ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 โอ้ มาแล้ว H horse มาลง B pig
โอ้
หมูร้อง หมูร้องยังไง อูดอูด cow cow
โม
มอมอนู่น G
ดับ
giraffe คอยาว นี่ T tiger
ตัว
เสือ นั่น L lion
นิว
สิงโต
โอ
โอ้ โห
โว
นั่นกระถางถ่าย flower
ไม้
ดอกไม้เก่งจังเลยแล้วนี่ ถอยหลังมา ถอยหลังมานี่คือ soldier
อันใบ
ทหาร
นั้นบ่า
bye bye จุ๊บ bye ทหารหน่อย จุ๊บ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 สวยๆจุ๊บสวยๆ bye bye เฮ้ อ้ำ ข้าวโอ้จันเจ้ากินข้าวนอกสถานที่เหรอลูกอ้ำ โอ้อ้ำอ้ำโอ้เก่งจังเลย ไป เอาชุบน้ำก่อนชุบน้ำชุบ อ้ำโอ้เก่งจังไปหนูไปดูอะไรนะ หนูไปดูอะไรลูก หนูไปดูอะไรนะ หนูไปดูอะไร
มาจ้ะ
จักคือ เหยือกใช่ไหมคะ เมื่อกี้อ่ะ หนู มาถึงแล้วนี่คืออะไรเอ่ย นี่คืออะไร
ด้วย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 
กล้วย banana กล้วย
ด้วยด้วยด้วย
กล้วย
ที่มูนาง
อ๋อกล้วยเล็บมือนางกล้วยเล็บมือนางเป็นอะไรลูก
นด
กล้วยเล็บมือนางเป็นอะไร
อ่างอ่าง
หักแล้วหนาๆเขาค้ำไม้ไว้มันก็เลยหัก โอ
บายบาย
้ ไปไหนคะ
บาย บาย
อ๋อใบไผ่ไหนใบไผ่นี่ใบไผ่ใบไผ่ ใบไผ่ นี่ต้นมะ จม นั่นต้นทับ
มี
ทิม
นับ
น่ะทับทิมน่ะทับทิมทับทิม
ทิม
มีลูกด้วย
ทับทิม
ใช่ ใช่
ทิม ทับทิม
โอ
ดิน้ นับดิน
ทับทิม
นับดิน
จ้ะทับทิม ทับทิมอ่ะ โอ้นู่นอะไรนู่นนกหนูเห็นนกไหม
หมา
นู่นนกอะไร bee bird
หมาหมาหมา
อ๋อได้ยินเสียงหมาเห่านู่นนู่นนู่นที่บนมันสายไฟอะไรนั่น bee bird bee bird คือ
เนาะ
นกอ๋ออ้ำก่อนแม่อ้ำก่อน อ้ำ อ้ำโอ้โหเก่งจัง
น้ำน้ำ
กินน้ำด้วย จันเจ้าบอกว่าเกนเจ้ากินน้ำด้วยค่ะ อร่อยไหมคะ
ในน้ำในน้ำ
เอากินน้ำกินน้ำ อ้ำเหนื่อยเหนื่อยพูดมากพูดมากเหนื่อย อ้ำ
ในน้ำในน้ำ
อ้ำน้ำจุ๊บ
ทำมุด
ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณแม่ด้วย
น้ำในน้ำ
กินน้ำอีก อ่ะ อ้ำโอ้รถมาแล้วรถมาแล้วรถมา
มา
รถมาแล้วรถรถอ่อนโอ้รถซิ่งมาแล้ว โอ้นายนายนายรถมาแล้วโอ้ ตามล้อตามล้อมา เห็นตามล้อไหม ตามล้อนู่น ตามล้อไปแล้วโอ้ ตามล้อ
ไปกินน้ำหน่อยลูก ติดคอลูกจะอ้วกแล้วอะ
น้ำก่อน น้ำ อ้ำโอ้ไปแล้วนกไปแล้ว
กินน้ำกัน
รถมา นกเต็มเลย ไป ชูชู นกเอี้ยงมาร้องไงลูก เอี้ยงเอี้ยง นกเอี้ยงร้อง นกเอี้ยงร้อง เอี้ยงเอี้ยง E elephant E elephant ใครเอ่ย คุณยาย
ไปไหนอะวันนี้
ดีจ้าคุณยาย คุณยายอะไรชื่อคุณยายอะไร
แม่จ๋า
เดี๋ยวไปแล้วจ้า
ใจแววจ๋าอ้าวดีจ้าคุณยายแววจ๋าหน่อยสวัสดีค่ะ
หมอหมอ
หมอ
มาหมอ
หมออยู่ไหม หมอกินข้าวหมอกินข้าวนู่นหมอกินข้าว หมอกินข้าว
พี่สั่นนั่งกินเอง
นี่ต้นอะไรลูกนี่หนูรู้จักไหมนี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไร ที่หนูชอบเด็ดอ่ะต้นอะไร ฮะ ชามาอะไร
นาเนียง
ชามาเนียง ชามาเนียงแม่อ้ำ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 หน่อย
บายบายบาย
เดี๋ยวก่อนอ้ำก่อน
คำหนึ่งก่อน
อ้ำก่อน
เอาไปได้
อ้ำ
ยายพักผ่อน
ยายไม่มาป้อนวันนี้ยายพัก นี่ คุณพ่อขับรถให้ค่ะ
เวรหยุดเวรหยุด วันนี้เป็นเวรหยุดเขา
ยายอะไร ยายอะไรนะเกี้ยวบอก
น้องการไม่มาน้องการอยู่กับพ่อแม่
น้องการไปไหนนะ
ย่าเขาทิ้งให้ปักอยู่กับพ่อแม่ ให้พ่อแม่เลี้ยงมั่งนะมองไม่เห็นลูกเลย
ออก
พี่กิฟสันมานะ
มาเล่นเป็นปืน
นี่พี่กิฟสันมา พี่กิฟสัน
ตึม ตึม
ชื่อพี่กิฟ พี่อะไรเหรอ พี่อะไร กิฟสันใช่ไหม
แม่
พี่กิฟสัน
ตึม ตึม
พี่กิฟสันเล่นอะไร กิฟสัน พี่กิฟสันเล่นอะไร ฉัน
พ่อเมีย
อ้ำหน่อยอ้ำหน่อยอ้ำหน่อย
รถมา ก็
พี่อะไร
ไง
ไหนพี่นายนั่นน่ะพี่นาย
กินข้าวกับผักก็ใส่กินกับไข่แล้วก็หมูด้วย
พี่นาย
แล้วพี่นายกินข้าวกับอะไร
พี่นาย
ฮะ
เชื่อ
พี่นายทำอะไรอ่ะ
พี่นาย พี่นายทำอะไรเหรอ
โอ้เครื่องบินเหรอโอ้ เนี่ยจันเจ้า
โอ้ เจ้าเห็นบินไหมไหนดู โอ้ มีไหมบิน
ไหนเครื่องบินนี่
เห็นไหมบินโอ้ โอ้ บินไปนู่นแล้ว
แม่บอย
ตา นะ
เครื่องบิน
ดอกไม้สีอะไร เห็นดอกไม้ไหมดอกไม้สีอะไร คุณตาก็ทำดอกไม้ flower flower คือ
เอาเว้ย นี่ สิ่งตาให้นี่
ดอกไม้
แต่มาเอาดอกไม้เร็ว ตาให้ดอกไม้เราถือ
โอ้ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยัง
มาเจ้าถือดอกไม้โอ้โหดอกไม้สวยจังเล
อ๋อ ดอกไม้สีอะไร
ย
สีขาว
สวยจังเลยพี่นายก็มี
อ๋อ ดอกไม้สีขาว
<laughs>
ดอกไม้สีขาวสวยไหมอ๋อ
พี่นายบอกมั่ว
ดอกไม้สีขาว
แล้วสีอะไรล่ะพี่นาย
flower บ้านลูกเนี่ย ดอกอะไรลูก ดอก อะไรเอ่ย
ดอกลันทม
วันทมมันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ เป็นชื่อ
ลีลาวดี
ลีลาวดีนี่ ดอกลีลาวดีสีอะไรลูก ขาว ใส่ตะกร้าลูก
วัดลงวัด
ลุงวัดตาวัด
ลุงวัดให้มา
เราเขาเรียกลุงวัด
ตาวัดให้มาตาวัดให้มาลูก
ตาวัด
ตาวัดให้ดอกไม้มา ดอกไม้สี
ตาวัด
ขาว
ให้ดอกไม้จันเจ้า
ขอบคุณค่ะ
คุณตาวัดให้ดอกไม้จันเจ้า
แต่เจ้ากินเก่งจังเลย
ดอกไม้ตรง
ดอกไม
จ้าดอก้ไม้สวยไหม สวยไหม สวยไหมลูก สวยนะ สวย
ฉันต้อง
ไปดูพี่กิฟฉันเหรอ พี่กิฟฉันทำอะไรอยู่นะ พี่กิฟฉัน จับมือสองมือสิลูกจับมือสองมือ พี่กิฟฉันอยู่ไหมเนี่ย พี่กิฟฉัน น่าเรียกพี่กิฟฉัน โอ้พี่กิฟฉันมาแล้ว
ไม่เอาอะไรอีกกับพี่กิฟต์อะ
พี่กิฟฉันเอาอะไรมา พี่กิฟฉันเอาอะไรมา
นั่นคืออะไรกล้อง
พี่กิฟฉันเอาอะไรมา
เอากระปุกออมสิน
เอาเป็นอะไรทำเป็นกล้องถ่ายรูป
ดีจ้าพี่กิฟฉันยัง
ไม่ใช่ ทำเป็นแบบนี้ทำเป็น
ไมโครโฟน
ดีจ้าพี่กิฟฉันยังสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะพี่กิฟฉันก่อน
เป็นไหม ไปไหมผู้สัมภาษณ์
สวัสดีค่ะพี่กิฟฉันก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้สัมภาษณ์ ทำเป็นใหม่
น้องจ้าลองพูดสัมภาษณ์หนังสิ
ไหนมาสัมภาษณ์สิพี่กิฟต์จะสัมภาษณ์สวัสดีค่ะพี่กิฟต์หน่อย
สัมภาษณ์ พี่กิฟฉันจะสัมภาษณ์ พี่กิฟฉันสัมภาษณ์สัมภาษณ์เลย ฮัลโหลฮัลโหล
มาใกล้ๆสิมาใกล้ๆสิ
นี่ให้ปิดไมค์สิ
มาให้ติดไมค์สิพี่กิฟต์บอก
ให้ติดไม้ให้ติดไม้อ้าว
สัมภาษณ์หน่อยฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้มีปู โอ้มีปู
มีปูรู้จักด้วยมีหมีปูด้วยโอ้โห
มีหมี
ไม่มีมีแต่ตัว
มีหมี
มีแต่หมีเหลือง
มีอะไรอ่ะ มีเหลือง
หนูไปเต้นวันแม่มาได้
มีอ่ะ
แกล้งน้อง
นี่
พี่กิฟสันลองโชว์ร้องเพลงไอ้นี่สิ เป็นของสูงเด้
พี่กิฟสันร้องเพลง
พี่กิฟสันเขาไปเป็นนักร้องนะเขาไปร้องเพลงมาที่พิพิธภัณฑ์เกษตร
โอ้ โหพี่กิฟสันเก่งจังเลย
ได้แหนมเนืองมาสองถุงด้วย
โอ
แล้วเนี่ยหนึ่งถุง
้
อ๋อหนึ่งถุง้ไอ้ร้องดิของไอ้ของสูงร้องไง
โอ พี่กิฟสันเก่งจัง
ไหนเล่นสิ
อ้าวสัมภาษณ์น้องน้องชื่อน้อง จันอะไร
เรื่องพี่กิฟสันสัมภาษณ์เด็ก
หนูชื่อน้องอะไรลูกชื่ออะไร น้องจัน
น้องเลือก
เจ้า น้องจันเจ้านี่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 
พี่กิฟสันร้องเพลงเล่นของสูงให้ฟังอ่ะ ฮะ
ไม่หรอ
อ๋อ
เล่น
แล้วร้องว่าแสดงว่าร้องไม่ได้แล้วสิใช่ไหม
อ้าว
ร้องได้แต่หนูขี้เกียจ
ขี้เกียจอ่ะ
<laughs> ไปแล้ว พี่ฉันไปแล้ว
แล้วหนูก็มา
อ่ะเอาอะไรมาโชว์อีกล่ะ
จะไปดูอะไรนะ
ครับผม
จะไปดูอะไรหรอกล้วยอะไร
เจ็บนางเจ็บโนนาง
เล็บมือนางเป็นอะไร เล็บมือนางเป็นยังไง
เอาอะ
หักอะ ไปดูดิเล็บมือนางหักมีไหม หักนะ โอ้ พี่กิฟฉัน ไหนพี่กิฟฉันทำอะไรดูดิโอ้โห อ๋อ พี่กิฟฉันเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นชิซุกะโอ้โหนุ่นดูชิซุกะดิลูกโอ้มีใบพัดบนหัวด้วย โอ้โหเดี๋ยวน้องไปดูเล็บมือนางหักก่อน น้องไปดูเล็บมือนางหักก่อน เล็บมือนางหัก จำมาเนียง มาเนียงลูก มาเนียง เบิร์ด โอ้ บาย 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 บายบาย กินข้าวเสร็จแล้วเก่งจังโอ้นั่นทับทิมทับทิมทับทิม ทับทิม ถึงยัง ไหน ไหนเล็บมือนาง กล้วย นี่เหรอ กล้วย กล้วยอะไรลูกนี่กล้วยอะไร กล้วย
นาง
แกมือนางเป็นอะไรหรอ หักโอ้ ไปได้แล้ว bye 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 ก็ไม่มือนาง bye bye จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว